เผยข่าวลือ ราคา Mi 11 ฝั่งยุโรป ราคาเริ่มต้นที่ 799 ยูโร หรือประมาณ 28,800 บาท แต่อาจไม่มีรุ่น RAM 12 กิก เผยข่าวลือ ราคา Mi 11 ฝั่งยุโรป ราคาเริ่มต้นที่ 799 ยูโร หรือประมาณ 28,800 บาท แต่อาจไม่มีรุ่น RAM 12 กิก ช่วงปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ทางเสี่ยวมี่ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงที่ใช้ชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 888 5G เป็นรุ่นแรกของโลก อย่างรุ่น Xiaomi Mi 11 ที่ประเทศจีน ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดก็กำลังจะมีงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นนี้แบบ global ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ และเว็บไซต์ 91 Mobile ก็ได้ออกมาเผยราคาของ Mi 11 ทางฝั่งยุโรปแล้วครับ โดยบอกว่าในรุ่น RAM 8 GB ROM 118 GB จะมีราคาอยู่ที่ 799 ยูโร หรือประมาณ 28,800 บาท และรุ่น RAM 8 GB ROM 256 GB จะมีราคาอยู่ที่ 899 ยูโร หรือประมาณ 32,400 บาทครับ ซึ่งราคาในยุโรปสูงกว่าราคาที่เปิดตัวที่ประเทศจีนมากพอสมควรเลยนะครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 11 รุ่น RAM 8 GB ROM 118 GB มีราคาขายที่ประเทศจีนเริ่มต้นที่ 3,999 หยวน หรือประมาณ 18,500 บาทครับ ส่วนรุ่น RAM 8 GB ROM 256 GB มีราคาอยู่ที่ 4,299 หยวน หรือประมาณ 19,800 บาทครับ และรุ่น RAM 12 GB ROM 256 GB มีราคาอยู่ที่ 4,699 หยวน หรือประมาณ 21,700 บาทครับ แต่มีรายงานก่อนหน้านี้จากการรับรองของ FCC ได้ระบุว่าสมาร์ทโฟน Xiaomi Mi 11 เวอร์ชัน Global จะไม่มีรุ่น RAM 12 GB แต่อาจมีรุ่น RAM 6 GB มาขายแทนครับ ส่วนราคาวางจำหน่ายที่บ้านเรานั้น ปกติแล้วจะถูกกว่าทางฝั่งยุโรปนะครับ แต่จะมีราคาที่เท่าไหร่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ